สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนทำขนมปังทอดไส้ช็อกโกแลตกันค่ะ ขนมปังตัวนี้นะคะเป็นขนมปังนมสดค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะนุ่มนานแล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะ แถมเวลากัดลงไปนี่ก็ยังมีไส้ช็อกโกแลตอยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ได้ความหอมของตัวงาด้วยนะคะ แถมวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ นวดแค่ สิบ นาทีเองค่ะ เราก็จะได้ขนมปังนุ่มๆแบบนี้แล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากนมนะคะ เราใช้นมอุ่นนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปในอ่างผสมได้เลยค่ะ สำหรับตัวนมใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เป็นนมจืดค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ สี่สิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็คนนะคะให้น้ำตาลละลาย ตามด้วยยีสต์ค่ะ สี่ กรัมค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีนะ จากนั้นนะคะเราก็จะเทแป้งขนมปังลงไปค่ะ วันนี้เราใช้แป้งขนมปังทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือเราใช้เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ใช้ช้อนนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วเราก็จะเริ่มนวดค่ะแล้วนะคะ เราจะนวดนะคะ จนกว่าแป้งของเรานะคะ เข้ากันดีแล้วก็ไม่มีฝุ่นแป้งติดอยู่เลยนะคะ พอเรานวดแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเอาเขาลงมานวดที่เคาน์เตอร์นะคะ เพราะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเนยลงไป จะนวดค่อนข้างยากค่ะ เนยนะคะ เราใช้เนยจืด ยี่สิบ กรัมค่ะ ถ้าใครใช้เนยเค็มให้ตัดตัวเกลือออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนวดนะคะ ตัวเนยกับตัวแป้งให้เข้ากันดีค่ะ อาจจะนวดยากสักนิดนึงนะคะ เราจะนวดเขาประมาณ สิบ นาทีค่ะ นวดจนเขาเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเรานะคะจะพักแป้งของเราไว้ สิบห้า นาทีค่ะ ใช้ผ้าคลุมด้วยนะคะ กันแป้งแห้งเนาะ ผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตัดแป้งแบ่งนะคะ เราจะตัดให้ได้ สิบ ชิ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะตัดแบ่งให้ได้เท่าๆกันค่ะ พอเราตัดแบ่งแล้วเราก็จะมาดึงแป้งแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะมาชั่งค่ะ ใช้มือเราเนี่ยค่ะชั่งเพื่อให้แป้งเท่าๆกันค่ะ พอแป้งเข้ากันดีแล้วเราก็จะมารวบแป้งค่ะ เป็นก้อนกลมๆนะคะ เพื่อทำให้หน้าเนียนๆค่ะ แบบนี้เลย จะคลึงบนมือหรือว่าคลึงบนเคาน์เตอร์ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาผ้าคลุมและพักเขาไว้อีก สิบห้า นาทีค่ะ ผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะนำแป้งมาหนึ่งก้อนค่ะ แล้วเราก็จะมารีดแป้งของเรานะคะ รีดให้บางประมาณสักครึ่งเซนค่ะ รีดให้เป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นก็นำน้ำค่ะ ใครจะใช้น้ำหรือนมก็ได้นะคะ ทาลงไปแบบในวิดีโอเลยนะ แล้วก็นำงาค่ะมาโรยนะคะ แบบนี้เลย ที่เราต้องทาน้ำหรือทานมลงไปเพื่อจะให้งาติดดีค่ะ หลังจากนั้นก็กลับแป้งค่ะ พอเรากลับแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรีดแป้งของเราเบาๆค่ะ เพื่อให้ตัวงาติดกับแป้งดีค่ะ เพื่อว่าเวลาเราเอาไปทอดนะคะ ตัวงาจะได้ไม่หลุดเนาะ พอเรารีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดค่ะ ตัดเป็นแฉกๆแบบนี้นะ นี่ อย่าให้ถึงตัวขอบนะคะ ตัดแบบในวิดีโอเลยนะ สำหรับความใหญ่ความเล็กก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้ทำใหญ่มากนะคะ แล้วเราก็จะนำตัวไส้ช็อกโกแลตนะคะ มาใส่ลงไปแบบนี้ อย่าใส่ให้ชิดมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องปิดเขาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้มือกดค่ะ กดให้มิดเลยนะคะ พยายามกดให้มิดมากที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเอาไปทอดตัวซอสช็อกโกแลตจะได้ไม่ไหลออกมาค่ะ แล้วก็ขึ้นรูปตามในวิดีโอเลยค่ะ พับมุมสองข้างนะคะ แบบนี้ แล้วก็ม้วนขึ้นไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดขอบให้สนิทเลยนะ นี่ค่ะ เพราะว่าเวลาเขาพองตัวนะคะ ตัวช็อกโกแลตจะได้ไม่ไหลออกมาอย่างที่บอก หมุนค่ะ นี่ค่ะ คลึงเบาๆนะคะ เพื่อให้เขาติดกันดี เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะพักตัวแป้งของเราที่ขึ้นรูปแล้วนะคะ เอาผ้าคลุมไว้พักไว้ สามสิบ นาทีค่ะ ผ่านไป สามสิบ นาที เราก็จะไปตั้งกระทะกันค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ เทน้ำมันลงไปพอน้ำมันร้อน ก็นำตัวขนมปังของเราลงทอดได้เลยค่ะ เราจะทอดขนมปังของเรานะคะ ด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าเขาจะเหลืองนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะตักเขาออกจากความร้อนได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวขอบนะคะ ย้ำนิดนึงว่าปิดให้ดีนะคะ นี่ขนาดปิดแบบสนิทมากๆแล้ว เวลาเขาพองตัวขึ้นมาก็จะมีปัญหาเรื่องการแยกออกมานิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังนิดนึงเนาะ พอพักสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันนะคะ ว่าจะน่าทานขนาดไหน นี่เลยค่ะ ซอสช็อกโกแลต เยิ้มๆแบบนี้เลยนะคะ confirm เรื่องตัวความนุ่มนิดนึง สูตรนี้นะคะ นวด สิบ นาที แต่ว่าความนุ่มเนี่ย นุ่มมากๆ แล้วก็นุ่มนานค่ะ นุ่มนานหลายชั่วโมงเลย เป็นสูตรที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ได้ทั้งความนุ่มความหอมความมัน แล้วก็ความหวานนะคะ จากตัวไส้ช็อกโกแลตค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ